เป็นเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่า
แล้วหลักการกรีดนะ หมูมันไม่ได้เหนียวมันนุ่มเหมือนเนยเลยเห็นป่ะมาดูเนื้อข้างในกันว่าเป็นยังไง
สวย
สวยไหมลูก
สวยครับสวย
อ่ะการเลือกหมูมาทำหมูสามชั้นให้จำแบบนี้นะเองไม่ต้องส่วนตายตัวแล้วแต่หมูเยอะหมูน้อยให้กะเอาโดยพอประมาณนะ นะฮะนะฮะอ่านี่ก็เตรียมประมาณสองกำมือนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีน้ำซุปที่เราจะปรุงกัน นี่นะ นะครับใส่ไปเลยไม่ต้องกลัว ใส่ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูสี ให้ดูสีนะเห็นไหม อ่าเห็นไหมฮะ ให้อะไรรู้ป่ะ จำสีไว้ให้ดีนะครับ น้ำซุปเราสีไหนหนังหมูเราจะสีนั้นนะ แค่นี้ปรุงแค่นี้พอแล้ว เบาอีกเบาอีกเบาอีกให้ดูข้างบนลุกขึ้นมาดูข้างบนนะครับมาดูมาดูฟองมาดูฟองดูข้างบน
อ่าฮะ
ให้เดือดเบาๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อฮะ
ตุ๋นประมาณห้าสิบนาทีขึ้นไป
หลังจากตรงนี้ใช่ไหมคะ
นับ
ใช่ครับ
หลังจากตรงนี้
อ่าเนี่ยเรียกว่าตุ๋นแล้ว
หลังจากเบาไฟแล้ว
ใช่ครับตุ๋นเพื่อให้หมูมันสุกนุ่มทั่วทั้งแผ่นนะ
ประมาณห้าสิบนาที
ถ้าเราตุ๋นถ้าเราต้มไฟแรงอ่ะข้างนอกมันจะเละ
ค่ะ
ข้างในมันจะไม่สุกนะครับนะครับแบบนี้นะอ่ะปิดฝาแล้วแง้มฝาไว้ทิ้งไว้ห้าสิบนาทีนะครับนะครับ
ค่ะ หลังจาก หลังจากเบาไฟ
อีกนิดนึงลูกอ่าแง้มไว้ให้มันโฟลว์ อ่ะเสร็จแล้วล้างไม้ล้างมือไปดูเช็คดู เนี่ยไม่สุกลองจิ้มดูจิ้มไปแล้วติดไม่ทะลุอ่ะลองดู ลองดู
ทะลุเลยใช่ไหมฮะถ้าไม่ทะลุคือไม่สุก
ใช่ถ้าไม่ทะลุยังไม่สุก เห็นไหมที่มันติดกลางเลยเนี่ยเห็นไหมติดปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันยังไม่ลื่นเลยแล้วแทงมันจะลื่นปื๊ดปื๊ดมันติดกลางอย่างไม่สุกอย่างนี้ จิ้มดู
อ๋อ
สิบห้าก็ได้นะเอาสิบห้า อ่ะขอลูกติด
ติด
อ่ะ ทีละกี่โมเลยลูก นุ่มไป แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องแทงให้มันยับมากไม่ต้องแทงจนมันเละเทะนะให้มันมีพื้นที่เวลาเราสับให้ลูกค้าแล้วมันจะสวย เดี๋ยวเวลาผมสับให้ลูกค้าไหม หมูผมจะไม่แตกจะไม่ป่นปี้จะเป็นสวยเป็นคำเป็นชิ้นนะ
ฮะฮะ
อ่ะใครอยากลงมือลองเลยลูก จะเห็นอย่างนี้นะเดี๋ยวพอน้ำข้นวนไป
ค่ะ
นี่ครับ
อยากสัมผัสว่าเออหูเป็นยังไง
อ๋อต้องต้องใส่ชูกับเกลือ
เนี่ย
นี่เพื่อล้างเหรอฮะ
พอแล้วไม่ต้องแช่
นี่เพื่อล้างใช่ไหม
แล้วเนี่ยพออย่างนี้รีบเอาขึ้นนะเดี๋ยวพอเสร็จรีบขึ้นอย่าแช่ต้นสายชูนานเพราะว่าเดี๋ยวด้านเนื้อ พอมันโดนต้นสายชูเดี๋ยวเนื้อมันจะแข็งเพราะต้นสายชูมันทำหน้าที่พอมันโดน
อ๋อ
พอมันโดนโดนโปรตีนแล้วทำโปรตีนแข็งตัวไงด้านเนื้อมันจะแข็งจะกระด้างมันจะไม่ฉ่ำ ระวังร้อนก็เอามือจุ่มน้ำอย่าฝืนลูก แต่ต้องแนะนำให้ทำตอนร้อนนะขั้นตอนนี้
อืม ฮะ ร้อน
ลงครับ
เอาลูกเห็นไหม
ครึ่งหนึ่งของความหนาหมู
บ้างลึกลงไปมันครึ่งหนึ่งของความหนาของหมู
ฮะ
ดังนั้นมันจะจำกัดไม่ได้เลยต้องบ้างลึกลงไปกี่เซนติเมตรเห็นไหมแผ่นนั้นบางแผ่นนี้หนา
อ่าฮะ
แผ่นนี้หนาเห็นไหม
ฮะ
หมูมันมาไม่เท่ากันเราก็กะดูนะฮะลึกครึ่งหนึ่งของความหนาของหมู บ้างให้สวยแบบนี้นะฮะเห็นไหม อ่ามือใหม่ไม่สวยไม่ว่าหมูโลงทอดเหลือสามขีดนะมึง กลัวไม่กรอบทอดแม่งอยู่นั่นนะทอดจนกำไรกูไปหมดแล้ว เห็นไหม ก็วันนี้พัทยามีหมูกรอบที่บ้านเจ๊ขันหมูกรอบเทวดานะช่วงเย็นใครมาเที่ยวตรุษจีนตรุษจีนมาเที่ยวพัทยาอยากทานหมูกรอบอยากไปกินอยากอะไรอย่างเงี้ยอยากแวะมากินหมูกรอบอยากแวะบ้านเจ๊ขันหมูกรอบเทวดาหน่อย เห็นไหม ให้ขยับที่ตะแกรงแบบนี้นะให้ก็สังเกตดูเห็นไหมเห็นไหมฮะ
อืม
อย่างนี้ยังไม่ตึงนะ อ่าทุกครั้งเวลาเปิดหม้อในขั้นตอนนี้ให้ระวังด้วยบางทีเปิดมามันระเบิดสวนพอดีอ่ะอันตรายนะ นะฮะนะฮะ นะ บ้านนี้เนี่ยนักเรียนบางคนตาบอดไปเลยนะข้างหนึ่งก็มีนะบางคนหูขาดเข้ามาดูใกล้ๆหนูลูกขยับกล้องเข้ามาให้เขาหน่อยเออดูหน่อย หันมาตรงหมูหน่อยลูกเออ ถ้าในมือใหม่ถ้าเองจะเช็คเลยเองให้เอานิ้วจิ้มเลยเองไม่ต้องกลัวร้อน อ่ะมา แตะเลยลูกไม่ได้เอาไปจี้แตะไหมตึงไหม
อืมแข็ง
อ่ะถ้าแข็งได้ เห็นไหมลูกได้ที่แล้วนะในขั้นตอนนี้นะ
อืม
มาดูแผ่นนี้ลูกแผ่นต่อไปนะ
อ๋อ
มาดูแผ่นต่อไป
อ๋อมันยัง
ทีนี้เรามาดูกันนะครับมาดูกันนะครับเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันนะสำหรับท่าน
ยังมีความแบบ นิ่ม
อ่ะส่วนกระทะนี้หนูมาดูก่อนที่เองจะเอาหมูลงอ่ะ เองควรจะทำให้น้ำมันในกระทะเย็นลงสักหน่อยนะเอาน้ำมันมาขวดนึงนี้นะบ้านเจ๊ขันหมูกรอบเทวดาพัทยากลางนี้ใครอยากมาซื้อหมูกรอบอยากมาเที่ยวอยากได้หมูกรอบก็รอติดตาม
พี่พี่เสร็จแล้วขอไลน์หน่อยนะครับผมขอคลิปด้วยเลย
ไปเพื่อน
ได้ เจ๊ขันได้หมดแล้ว
โดนแน่
เวลาน้ำมันร้อนวิธีการลดอุณหภูมิที่เร็วที่สุดคือเติมน้ำมันเย็นลงไปนะลูก
อืม
อ่านี่น้ำมันมันก็จะเย็นลงแล้วถูกป่ะ เห็นไหมฮะจ่าเท่าไหร่ครับครู เห็นหรือยังว่าผลน้ำมันร้อนเกินไปเห็นสีกระทะแรกกับสีกระทะนี้ยัง น้ำมันร้อนเกินไปเมื่อกี้แล้วเราเปิดน้ำมันมาไม่ทันอ่ะน้ำมันยังร้อนอยู่เติมอีกอ่ะ และไอ้ดาราคนไหนที่มันบอกว่าเถียงเขาว่า น้ำมันผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้มันทอดเปลี่ยนทุกวันคุย น้ำมันมึงทอดแค่ครั้งเดียวก็เสื่อมสภาพได้ประคองน้ำมันให้ดีอยากให้มันเสื่อมสภาพให้สีมันอยู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ดำปีแล้วยังเถียงลูกค้ายังใช้อยู่ไม่ได้นะ ลูกค้ากินไปตายผ่อนส่งเองทำของของกินขายอ่ะจรรยาบรรณต้องมีนะลูก บาปกรรมนะ ทำของไม่สะอาดของไม่ดีให้เขากินน่ะ เข้าใจยังแล้วอย่างไอ้เนี่ยหมูชาก็ชาเลยนี่ไงไฟร้อนแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงเคยทำหมูกรอบเนี่ยมาดิ มาที่ลูกมารออะไรลูก จะไปขายก็ต้องกินให้เป็นด้วยนะมาดูกันว่าหมูกรอบที่เรามามันฉ่ำแค่ไหนนะ ผมเอาชิ้นริมให้กินเลยนะ หมูกรอบชิ้นริมเขาบอก อันนี้กินก่อนยังไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ ให้ได้ชิมรสชาติของหมูกรอบแท้ๆแบบที่ยังไม่มีอะไรเจือปนเลยคนละคำก่อนนะ จะได้กินทั้งหมดคนละสี่คำนะครับอ่ะ คนละคำก่อนตรงนี้
ขออนุญาตนะฮะ หวยนุ่มอะดูดิ เด้งเด้งเด้ง
แม่แม่
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่หยิบ
โน่นเลยสดกินคนเดียวอะโบ๊ทอะ
กินเสร็จแล้วก็มาคำต่อไป
ไปต่อไหมเนี่ยหรือไม่
อืม
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
โอเค
นี่มาตรงนี้หน่อยนี่มาตรงนี้ อ่ะคำต่อไปผมให้จิ้มน้ำจิ้มหวานก่อนนะฮะ เอาเลยลูกคำต่อไปจิ้มน้ำจิ้มอันนี้ก่อน จิ้มน้ำจิ้มหวานก่อนอ่ะคนละคำก่อนจะได้จะได้จะได้เรียนรู้กันไปทีละคำทีละคำนะครับนะครับ บัง <laughs> ดูเขาไหมอ่ะ
ยืนจ้องเฉย
เอ๊ะมันตะคานกัน
มัน
ไปขึ้นภัตตาคารกันไป จิ้มคำเดิมเลยจ้ะ จะรู้สึกขึ้นมากินเหมือนเป็นปลากิ่งรสชาติเหมือนซอสเป็นปลากิ่งเลย
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้เรากลับมาบ้านเราก่อนนะ
มันกรอบอ่ะมันกรอบจนแบบ อืมมันกรอบแล้วหมูมันกรอบแบบเนาะ
เนื้อจะกรอบ
เหมือนเขาเก็บกุ้งอ่ะ
เนื้อมันจะ
อ่ะคำต่อไปลูกมาคำต่อไปเรากลับมาบ้านเรากินซีฟู้ดก่อนไป
ซีฟู้ดที่เราทำเมื่อกี้นะ
อ่ะซีฟู้ดที่เราเรียนกันเมื่อกี้กินก่อนเลยอ่ะลองดู เอาเลยลูกเอาเลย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 กินเลยลูก เอออะไรวะ
เอาโอ้โหร้อน กินได้นี่กินได้
กินเลยลูก
อืม
ว้าย
เด็ด อืม
เป็นไงพ่อหนุ่มลูก
อร่อยมากครับ
เป็นไงหนุ่ม
ครับ
แล้วก็ทีนี้มาเดี๋ยวผมจะสรุปจะสรุปน้ำจิ้มอีกรอบนึงสุดท้ายฟังอีกรอบนึงนะ ตามมังกรคู่นะครับ แล้วก็ไอ้นั่นก็ตามด้วยดิ
ซีอิ๊วหวานจางไหม
อ่ะเฮ้ย
ต้องยี่ห้อนี้เลย
ในกระตุ้นมาได้
ไปคำสุดท้ายลูกไป
กินไหนไม่แดก
คำนี้จะพาบินขึ้นไปเลยใครกินปุ๊บอยากกินติ่มซำอยากกินขนมจีบซาลาเปากินก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม
บินเลยไหมเนี่ยเขาเรียกอร่อยตาแสงออกปากลูก
เมื่อกี้มันสองวัน
อร่อยแบบแสงออกปากเข้าใจไหม ลองดูคำเนี้ยจะแบบเฮ้ยอยากกินขนมพอแดกไอ้นี่ปุ๊บอยากสั่งขนมจีบเพิ่ม
อืม
อยากสั่งติ่มซำเพิ่มอยากสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดอยากสั่งเมนูอื่นเพิ่มเติม เอาลูกไป เป็นไง
กินได้ไม่เยอะ
ไอ้หนุ่มเอาไปป้อนแม่มั้งดิ
จะเลี่ยน
อ๋อแม่
ไปกินมันที่ไปป้อนแม่หน่อยเออไป
เออไปลูก
ความจริงแล้วเราจะไม่
คือเนื้อมันไม่แข็ง ยาไปอ่ะ
เป็นไงถูกใจไหม
ครับ ดีฮะ
นะ
ดีฮะ
เอาไปใครจะสั่งหมูสั่งกับเจ๊